นี่คือภาพที่เราคุ้นเคย เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ฝุ่นควันมลพิษที่อบอวลอยู่ในอากาศ ความเร่งรีบและตึกสูงที่บดบังท้องฟ้า จนบางครั้งเราลืมไปว่าเรากำลังสูดอะไรเข้าไปในทุกลมหายใจ แต่เพียงไม่นานเมื่อเราก้าวออกมาจากความวุ่นวายนั้น เรากลับได้พบอีกโลกหนึ่ง โลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ Khlong Bang Luang ความเงียบสงบแทบจะโอบกอดเราไว้ เสียงนกร้องแทนเสียงแตรรถ ลมเย็นแทนกลิ่นควันพิษ น้ำในคลองสะท้อนภาพวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังคงหายใจ บางครั้งเราอาจไม่ต้องเดินทางไกล เพื่อจะได้พักหายใจ เพียงแค่หันกลับมามองและรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัว เราก็อาจค้นพบความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ไม่ไกลจากเราเลย สิ่งที่ทำให้ Khlong Bang Luang มีเอกลักษณ์ไม่ใช่เพียงแค่วิว ทิวทัศน์ แต่คือหัวใจของผู้คน บางมุมเต็มไปด้วยภาพวาดสีสด บางบ้านเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆ ต้อนรับผู้มาเยือน และบางบ้านยังคงซักผ้า ทำอาหาร พูดคุยกันบนชานไม้ ทุกกิจกรรมดำเนินไปอย่างไม่รีบร้อน และทุกภาพสะท้อนความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างผู้คนกับสายน้ำ ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน Khlong Bang Luang ทำให้เราได้ช้าลง ช้าพอที่จะมองเห็นคุณค่าของธรรมชาติ ช้าพอที่จะรับรู้รอยยิ้มและความอบอุ่นจากผู้คน และช้าพอที่เราจะได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงผู้มาเยือนที่รู้สึกถึงความงดงามของที่นี่ แต่ชาวชุมชนเองก็บอกกับเราว่า พวกเขาดีใจและภูมิใจที่ Khlong Bang Luang กลายเป็นสถานที่ที่มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนมาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย
เป็นไร เพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอให้มี
ดีค่ะ มีคนเข้ามาเที่ยวตลอดค่ะ อยู่ที่นี่นานแล้วค่ะ เกิดที่นี่ จุดเด่นก็คือเวิร์กช็อปข้างในอะค่ะ Artist House ข้างในค่ะ คนให้ความสนใจเยอะ คนก็ทำไว้สวยงาม ภูมิใจค่ะ จากที่ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนมาเที่ยว มีคนกล่าวถึงเยอะ ลงในโซเชียลเยอะ ลูกค้ามาก็มีความประทับใจค่ะ ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะ อยู่ในลักษณะนี้บางทีลูกค้าชอบว่ามาที่นี่ร่มรื่นสงบกว่าที่อื่น มีความเป็นกันเองดีค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้จะยังคงอยู่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาร่วมกัน ทั้งคนในชุมชน นักท่องเที่ยว และพวกเราทุกคน คือสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ เพื่อให้ Khlong Bang Luang ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความสงบ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สืบต่อไปสู่อนาคตค่ะ